รวบรวมเหล่าผู้กล้านะครับวันนี้รวบรวมเหล่าผู้กล้า
อ๋อจิ๋วว้าว จิ๋วมาข้างพี่ป้องนี่เลย
พี่จิ๋วครับอย่า
มาทำตอนเทสไปแล้วไม่ได้
พี่จิ๋วนะครับไม่รอดพี่จิ๋ว
ทำไมเหรอ
คิดชนะแล้วอย่าเพิ่งชนะอย่าเพิ่งชนะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอานะตรงกลางหน้าผากตรงกลางหน้าผากพี่ป้องเหนียวเลยนะ เอานะ หนึ่ง ตอนนี้อย่างนี้เลย ลีลาที่เกินไปตลอด สองสามเอ้า
เฮ้ยโมเอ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 ใกล้แล้วโมเอใกล้แล้ว
พี่จิ๋วไม่ใช่นางแบบนะครับ พี่จิ๋วไม่ใช่นางแบบนะ
ไปแดงอ๋อพลาดไปก่อน
พี่จิ๋วก็พี่จิ๋วชักกระตุกครับพี่จิ๋วชักกระตุก
สันนิบาตจะกินอ่ะ
พี่ชยานนท์ใจเย็น
เช็ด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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่คิดอย่าเพิ่งหลับคิดอย่าเพิ่งหลับ
ได้ออกไปเลย เอามาวางใหม่ เดี๋ยวคนที่เหลือทำต่อ
จนกว่าจะได้ครับ
ถ้าไม่ได้กินจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
คนที่ขยับ
คืนนี้เวลานอนนอนเลย
เอาหน้าผากก่อนแล้วก็ยักคิ้ว หน้าเหนียวอ่ะ หน้าเหนียวแล้วก็ยักคิ้ว ยักคิ้วไม่เป็นแล้วก็ขยับหน้าอีกนิดนึง
ทำไมมันไม่หลุดเลยวะ
อีกนิดนึงผมเฮียรู้แล้ว
ให้มันขยับหน่อยดิพี่ ให้มันขยับหน่อยดิ
ไปเริ่มตรงไหนเนี่ย
พี่ชยานนท์เหมือนเมาอ่ะเหมือนเมาคุกกี้อ่ะ พี่เหมือนเมาคุกกี้มากเลย พี่จิ๋วไม่ใช่นางแบบแล้วไม่ใช่นางงามแล้วพี่ ดูน่าสงสารมากเลย เฮ้ยโอ้ยได้เฉยเลย ทำหน้าอ้อนวอนอยู่ดีได้
พี่นนท์นี่ครับ อยู่ตรงนี้
พี่นนท์เหมือนเมาอ่ะเมาคุกกี้อยู่อ่ะ
พี่เขาให้ขยับ
เขาให้ขยับหน้า
ตานะครับ
สะบัดหน้าสะบัดหน้า
สะบัดสะบัดสะบัด
สะบัดหน้าเบา
ไม่อ่อนอ่ะ
แนะนำให้พี่
พี่เมาคุกกี้แล้ว
ผมให้กระโดดงับเลย
โอเค เริ่มเลยเหนื่อยมากเลย
หมดยัง
เอาละค่ะ
เก็บกวาด
ขอบคุณทุกคนมาก
นะนี่คือชมหน้าของผู้ที่เล่นไปหมดแล้วนะ อะไรต่อ
กันหมดแล้ว
เล่นเกมตาม
อัธยาศัย
อ๋อเล่นเกมตามแบบนี้
ใครจะเล่นเกม
ผู้ชนะรอบนี้นะครับ ผู้ชนะรอบนี้ ชนะได้อย่างไรเนี่ย
มีสลัด ใครจะเล่นสลัดไปกับไอวี่ ไม่มีใครไป ใครจะเล่น
ใจเย็นครับพี่เก่งใจเย็น เกมเต้น นี่ครับคนนำเกมของเราพี่หมวยนะครับ
พี่โจเล่นเกมอะไรคะ
มีอะไรกัน
เอาใครจะไปเล่นกีฬาเชิญห้องนู้น
กีฬาอะไรครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอล